กับสบายดีประสุขสุขคนพบพอกับบ่าวเอื้อเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ยังอยู่บ้านอำมาลาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมคือเจอำมาลาเพิ่นซื้อปลาหมึกแล้ว มาผัดลืมกล้องไปรษณีย์อยู่ปากซอง เพิ่นก็กลับขึ้นไปเอาอีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็เลยเฮ็ดปลาหมึกกันเนาะพี่น้องเพิ่นสั่งให้ย่างปลาหมึกพี่น้องกับเจแหละ
สบายดีพี่น้องยังอยู่กับเจแหลนี่แหละพี่น้อง
ยังอยู่กับเจแหละคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติม
ยังไม่ได้ไปทางใดเลย
บ่ได้ไปทางใดกิน กินอิ่มแล้วก็เฮ็ดกับข้าวต่อ
เออเลยอยากไปทางใดก็เลยบ่ได้อยู่ซ้ำ
จิพอลล่าเพิ่นกำลังเตรียมสิตกแต่งรถไถพี่น้อง
เอาดาวอนตักมาให้ไทยนะ
เพี้ย
ลวดเห็นลวดที่อามาลาบอกว่าลวดอยู่บน
นี่ผาเพิ่นกำลังสิตกแต่งรถไถพี่น้อง
จ้าเขาไหวหอยนี่สิได้ละ
เดี๋ยวสิไปดังไพ่ก่อน
หอยเด่นนะหอยนะคะเขียนเพียงค่ะ
<laughs> ไปดึอันงัดมันเมื่อวานเนี่ยปวดแขนเบิดเลย
เออออกกำลังกายบ้าง
โอ้ว่ะ จังว่าจังว่านั่นแหละจะบ่เคยบ่เคยอันบ่เคยงัดมันจักเทื่อพอไปเจอ เออ มันก็ปวดกระโตเติบได้ว่ะ ดังไพ่ย่างปลาหมึกกันเด้อ
เอาไป
ดังไฟก่อน
หมูเราเตรียมปลาหมึกสิไปย่างก่อนเพราะว่า
<laughs>
ไฟยังไม่ได้ดัง
ไฟยังบ่ได้ดัง
เอาเมยเอาไม่เหียดมานะลูก
บ่ได้ยินเนาะว่าติดเต่าให้เจ๊เจียวคือเมื่อไวแท้มื้อนี้
ร้านละมาเอาเราก็เมื่อแล้วเราบ่มีรถเมื่อร้านละมาตอนไหนเราก็เมื่อตอนนั้นนะ
มาให้หลานมามาเอา
แม่นเพิ่นให้หลานเพิ่นมาเอา
หน่อยคุณนะ
ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์โอ้ใครอยากเป็นคนดัง มาเด้อ ดังไพ่
ดังไทยอื่นพี่น้องมาดังซอยบ่
อ้าวผู้ใดอยากเป็นคนดังเนาะมื้อนี้ข่อยเป็นคนดังเด้
ดังไป
ดังไพ่
มันจะเป็นคนดังเหรอ
อุ้ย
มีบ่แนวอ้อยอ้าโตเอาไปสิมากินของข่อย ไม่อ้อยไผ่ผ้าเป็นเสียดเป็นเสียดคักแท้ ป้าดเดี๋ยวยังได้อันขี้ตมไปไปหาเก็บบ่หรือว่าซื้อ บ่จิแหละ
เก็บเก็บ
เก็บ
โดย
ขี่ไม้ได้นี่
งานขึ้นไปเอาคอยต้องขับรถไวแน่นอน
ไว้อะไรเห็นไหม
เอ้าคือดับ
ป่ามันเป็นอะไร รถจ้า อ๋อ
คนอื่นเขาใช้รถวีโก้เราไม่มีวีโก้เราก็ใช้วีโก้คอยาว
เออ
เรียบร้อย มาพี่น้อง ย่าง
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ปลาหมึกกับสาวลอยสาวลอยเพิ่นให้เลือกสินซอย
ปิ้งปลาหมึกกล้วย
คือมืดแท้วะ
ในใช้แพ้ไปเอาไฟมาเสียบปลั๊ก
เอาแซงขึ้น ให้บ่าวเอื้อเลือกชิ้นซอยพี่น้อง
ปลั๊กอยู่ใช้เบิด
เลือกบ่ถือ
ปลั๊กยาวๆนั่นแหละ ปลั๊กยาวนั่น
ข้าพเจ้าสิเลือกเป็นบ่
นี่นี่เข้าไปเสียบแน่นหน้าต่างนี่ฟังนี่ไม่ต้อง
เด้สีน้ำเงิน
เนาะงามเนาะ
ขึ้นประตูนะ
อืม
มีดังมึงหยุด
เปิดหน้าต่าง
มันมัน
เออข้อยก็ว่าสี
ตรงนี้ครับเสียบ
มันมันเรียบหรูไง
อันนะ สีโก
แล้วหาไม้มาพี่ค้ำไปตรงนี้นะ
เนาะ
นี่สีนี้ก็ได้มันออกเขียว
บ่
นี่เด้มันหมอกมัน
ๆก็นำ
มันเขียว
อะไร
ก้ำกึ่งนะเขียวบ่
ดะ เขียวแบบ
มาหอยงอกคุยเลยเป็นคุ้มแล้วบ่ได้ว่า
เขียวออกน้ำเงินหั้นนะเขียวออกฟ้า
นี่เด้
เปียกนี่นะ
ๆ สีนี้บ่จะว่าอ่ะสีนี้
บ่คนละสี
เออบ่บ่ไม่ใช่สีจะว่า
สีน้ำเงินเมื่อกี้นี่ นี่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 
เออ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 เบิ่งเบิ่ง
งามบ่
เอองามตัวนี้
เอาบึก
งามเนาะ งามเนาะพี่น้องสีเพิ่นเห็นอยู่บ่
บ่ค่อยเห็น <laughs>
เอ้ามันอันนั้นเนาะ
มันจ้ามันบ่เห็น เป็นสีน้ำเงิน
งาม
นี่ใส่แนวคีบเอามาสิซอย เคียงใหม่อำมาลาซื้อมาพี่น้อง
งามออกเคียงใหม่
อืม เคียงใหม่ ไหนมีสีใดอีก
ก็เท่านี้ได้อเท่ากันเลย
เบิ่งยังบ่ได้เบิ่งเบิดได้นะ เซฟไว้แล้วบ่
จ้ะ
อย่าแซงห้ามอย่าเจ็บนะอย่าแซง
สีม่วงมันจะคืออำมาลา
ปักมันอยู่เงามันนั่นเด้ออยู่เงายอดมันมีเงานะปัก
สีมังคุด ก็มีสีแดงมีสีแดงก็มีสีสีแดงแค่ตัวพื้นกัน มีจะพื้นสีแดง
มีแต่แดง แดงอันนี้ เป็นแดง
งามอยู่
อมม่วงม่วงแดงอมม่วง
ออกแบบ ชมพูเนาะแบบทับทิม
อืม
กินน้ำนี้อ่ะ ปิ้งปลาหมึกพี่น้องจ๋า ไทยนอกสิแต่งงานเนาะ
ไผสิแต่งงาน
ผูกยัง
บา
รถนะนะ
สลอยประจักษ์ สีน้ำเงินงาม สีน้ำเงินงามสุดเลย
เนาะสีนั่นแหละ
งานแต่งเขาน่ะเอาได้นี่เด้อไปส่งเคย
เอาก็ว่าอยู่
ในใจอยากเป็นเปิด
บอกเอาคันทางอย่างน่ะดีอยู่
เพื่อนผมมีแอร์
โอ้บ่ทางอย่างก็ได้
มีแต่สีน้ำเงินนั่นแหละ
เพิ่งไปได้แหละ
เออ
ต้องได้สิเอานะ
เน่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 เริ่มไปตะกินแล้วพี่น้องย่างปลาหมึกอยู่เงินอำมาลา
ใกล้รถไป
เออเออเออ จะมานี่กับพี่น้องเลย
หลายหลาย
ยังอ๋อไม่ไม่เอิ้นไปนะไหม วุ่นวุ่น
แตกวืดๆไม่อันนี้อัน บ่เอาไปแช่ไปล้างก่อนบ่
ล้างก่อน บ่แม่นเขาเสร็จหรือบ่
ไผเช็ด
ตัวล้าง
ไผล้าง ต้องเอาไปแช่น้ำซะก่อน
จ้า
จ้ะ
ล่างเตียงนี่นี่ล่างเตียงนี่แม่ไม่ให้น้ำหอมโกะ มาจัดของไว้บรรลุนปัจจุทันบอก ยังขาดแต่ผมมาเห็น
ตายพี่น้องทางผู้เปิดไฟแหละ สลอย
โอ้ย
เปิดไฟแล้วเหลือมากๆพี่น้อง
ต้นต้นหยังต้นคริสต์มาส
คิดมากเพิ่น
คริสต์มาส ต้นคิดมากว่าอำลาว่ะ
เป็นคิดมากอยู่
คิดมาก
แปลว่าน่ะคิดมาก
เออคิดมากบ่แม่นคริสต์มาส
กำลังเสียบไฟ
ต้นดอกต้นเสียงแคน
ดาวตกสีฟ้า
เขากับไปยืนอย่างนั้นแล้วบนข้ามมันคือพุ่มหรือเหงา
มากิน
เสียบหยดน้ำหยดน้ำเสียบบ่เบิดแน่เลย
มวยหาเสียงดีๆได้เลย มวย เสียงสีมันจะรอดรอด
ไอยศน้ำมีจังอ่านเจพละ
น้ำ
เมื่อปลาบุญไปใช้บอกปลาบุญมะพร้าวข้าวถามเมื่อ
นี่น่ะ
ต้องหาปักนั้นมาเสียบเพิ่มเลยซุ
มีสามสั้นถูก
ปักอยู่เทียงน่ะเด้ตัวมานั่น ซื้อมาใหม่นี่ก็สิมาเอา
เขาหาผ้าแล้วมีผ้า ต่อมา
อุ้ย แต่ตอบตุบตับเลยครับ
แน่เบิ่งอยู่คือปุ๊คือกะไลเนี่ย
เดี๋ยวไปหามีดมาซอยกันเด้อพี่น้อง สาวร้อยเพิ่นอยากโอ้ย
ปลาหมึก
ปิ้งปลาหมึกแล้วบ่าวเอื้อก็สิซอยเด้อพี่น้อง
ข้อยก็สิถ่าซีม
อืมบ่าวแป๊บสิทาซิม
สวัสดีพี่น้อง
บ่าวแป๊บเพิ่นก็มานั่งเฝ้าแล้วก็เปิดไฟพร้อมทั้งพวก
ไฟอัน
โอ้ยมีดข่อยก็ได้ เอียงมันอันนี้ไข่มันบ่
ปลาหมึกกล้วย
ไข่มัน
นี่นั่นบ่
จานได้
เอามีการใช่
ใช่แล้ว
ก่อนนะที่นั่งที่
เอาต้นใจเหยียบใจ
เอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้อง
ซิมน้ำแน่
ซิมโลดเอา
ปักพาเมื่อละกระซิมน้ำแน่
สบายดีพี่น้อง
สิดามลาพาจากเด้อพี่น้องคลิปนี้กลับไปแล้วพี่น้องสบายดีเบิดสุขสุขคนไปแล้ว
เออเลิศอยู่นะ